สวัสดีครับ อยู่กับคนนานาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเหมือนเดิมครับ วันนี้พามานำกากมันนะครับ เป็นกากดินล้วน เป็นกากดินเก่านะ เนื่องจากฤดูกาลนี้นะครับ โรงแป้งบ้านผมปิดนะครับ ก็เลยมีกากมันเก่าซึ่งเป็นกากดินล้วนนะครับ อ่า เอามากองไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ วันนี้ก็ หลังจากที่เราทำการหมักกองนะครับ เราก็นำขึ้นชั้นเพาะนะครับ วิธีการหมักกองนะครับ ผมลงไว้ในคลิปเก่าๆให้ชมแล้วนะครับ ว่าวิธีการหมักทำอย่างไรนะ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ วันนี้นำเข้าโรงเรือนนะครับ แต่ว่า <coughs> สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะใส่กากมันหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นกากมันเก่า แล้วก็ตบหน้าชั้นให้แน่นสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าความร้อนเขาจะไม่ได้เยอะเหมือนกากมันใหม่นะครับในช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ เป็นฤดูร้อน ถ้าท่านใดใช้วัสดุเพาะที่ใหม่นะ หรือโรงแป้งแถวบ้านเปิดอยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตบอัดชั้นเพาะแน่นและหนาขนาดผมนะครับ เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่อง อ่า เห็ดโคนน้อยนะครับ แล้วก็เห็ดในโซนกลางๆเนี่ยจะออกช้านะครับ นะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย อันนี้เป็นวัสดุเพาะเก่านะครับ ผมก็เลยใส่หนานะ เพื่อความเข้าใจนะครับ เนาะ เอาตามนี้ ผมก็จะทำการเกลี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการตบหน้าชั้นบ้างนะ เพื่อให้เกิดความแน่นของ อ่า ชั้นเพาะนะครับ เพื่อให้สามารถกักเก็บความร้อนของวัสดุกากมัน เพื่อที่จะให้เห็ดของเราสามารถเจริญเติบโตได้นะ นะ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากตบชั้นเพาะแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ความหนาก็จะอยู่ค่อนข้าง ประมาณ สูงเลยฝ่ามือแนวนอนไปสักระยะนะครับ ก็ เป็นระยะที่พอเหมาะนะครับ โรงเรือนนี้ผมใช้กากมันสี่ตันเหมือนเดิมนะครับ ชั้นบนสุดจะใส่หนาหน่อยนะครับ เพราะว่า หวังต้องการเห็ดชั้นบนมากที่สุดนะ ก็ รอมาชมว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ เห็ดโรงเรือนที่เป็นกากดินเก่าและเป็นกากดินล้วนนะครับ อา อายุหนึ่งเดือนนะครับ ที่เราได้นำมากองไว้ กากดินที่เป็นรุ่นเดียวกันที่เอามานะครับ ก็เป็นรุ่นที่เก็บเห็ดอยู่นี่แหละนะครับ
สิบมื้อยังไม่ใช่หนูเพาะก็สุก
มาลองดูว่ากากดินเก่าในหน้าร้อนจะให้ผลผลิตอย่างไร
ยังไม่ใช่มือหนูเพาะก็สุก
ในส่วนนี้คือการแต่งหน้าชั้นนะครับ เราจะใช้ ขี้วัวนะครับ หนึ่งถังนะครับ หนึ่งถังเบอร์สิบแปด กับ ชั้นเพาะหนึ่งชั้นนะ ก็จะพอดีนะครับ หว่านไปให้ทั่วๆนะครับ ไม่ต้อง
วัน
หนามากนะครับ หว่านง่ายๆเลยนะ
หลายโพด
ก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งถังนะครับ สำหรับหนึ่งแปลงเพาะที่มี ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ ก็จะ หว่านอยู่ประมาณนี้ครับ นะนะ
โอ้ยเย็นดีอยู่น่ะ
คุณสมบัติของขี้วัวนะครับ ก็จะทำให้เกิด ความร้อนนะครับ มี ค่าทางอาหารเป็นเสมือนปุ๋ยหมักนะครับ ที่เกิดกระบวนการย่อยสลายโดยสัตว์นะครับ แต่ในส่วนของวัสดุกากมันนะครับ เรา ให้วิธีการย่อยสลาย แล้วก็การบ่มด้วยวิธีการหมักนะครับ ปุ๋ยคอกกับวัสดุเพาะก็หมักคนละอย่างนะครับ อย่างหนึ่งใช้สัตว์หมักแล้วถ่ายมูลออกมา อย่างหนึ่งใช้การหมักโดยการตั้งกองเพื่อให้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ สำหรับเห็ดฟางที่จะเกิดมาบนชั้นเพาะนะ ก็สำคัญนะครับในกระบวนการหมักวัสดุเพาะนะครับ เพื่อให้เกิดอาหารในการ
ไปนอนในบ้านดิ
ที่เห็ดฟางจะสามารถนำมาใช้เป็นอาหารในการเลี้ยงดอกได้
ปล่อยออกไปนอนที่รถ
หลายคนเจอปัญหาเห็ดแย้มบานไวหรือปัญหาในการเพาะเห็ดเรื่องอดอกไม่สวยดอกไม่โตนะครับ ก็ลองแก้ปัญหาเรื่องการหมักกองวัสดุเพาะให้เกิดอาหารให้ได้แล้วกัน ไม่ต้องไปเร่งรีบนะครับในการขึ้นชั้นเพาะให้ตรงรอบตามรอบนะ เน้นที่การเตรียมวัสดุเพาะแล้วก็กระบวนการเพาะทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาตินะครับ ในวง เขาเรียกว่าวงวัฏจักรของเขานะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วเราจะได้เห็ดที่ ออกมาดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราหว่านขี้วัวครบทั้งหกแผงแล้วต่อไปเราก็จะใช้น้ำ เป็นน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำคลองน้ำบาดาลอะไรก็ได้นะ ก็ เอาขึ้นมานะครับ เอามาลดชั้นเพาะให้หยดใต้ชั้นเลย ให้น้ำหยดใต้ชั้นเลยนะครับ ครั้งแรกนี้นะครับ ในการฉีดครั้งแรกนี่จะยังไม่ให้น้ำหยดมากนะครับ เพราะว่าจะค่อยๆให้น้ำซึมเข้าไปในวัสดุนะครับ แล้วก็หลังจากเราฉีดพ่นไปครบรอบแล้ว เดี๋ยวเรามาย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้น้ำหยดใต้ชั้นไปเลยนะครับ นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของทางฟาร์มเรานะครับ ที่นำมาบอกเรื่องการลดน้ำนะครับ ให้หยดใต้ชั้น นะ ถ้าเราลดทีเดียวน้ำมันจะไหลผ่านวัสดุไปไวนะครับ ก็อาจทำให้กลางๆชั้นอาจจะไม่ยอมอมน้ำนะครับ ถ้าเราค่อยๆทยอยลดแล้วให้ซึมลงไปในรอบแรก การอุ้มน้ำของชั้นเพาะจะดีกว่า แล้วเราค่อยมาย้ำให้หยดใต้ชั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งในการเตรียม วัสดุเพาะนะครับ หรือการขึ้นชั้นเพาะ พรุ่งนี้นะครับผมจะทำการ หลังจากวันนี้นะครับ ที่ผมรดน้ำเสร็จก็จะทำการปิดโรงเรือนนะครับ เพื่อ บ่มวัสดุเพาะไว้สักคืนนึงนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอบเลย เพราะว่าเป็นกากมันเก่า เราได้กระบวนการหมักตามธรรมชาติที่กองไว้ด้านนอก ค่อนข้างเป็นระยะเวลาหลายวันแล้วนะครับ เราก็ เรื่องแก๊สเรื่อง ปัญหาแก๊สแอมโมเนีย แก๊สมีเทนนะครับ หรือ สิ่งที่เห็ดฟางไม่ชอบในวัสดุเพาะก็โดนกำจัดออกไปเยอะแล้วตั้งแต่กองไว้ข้างนอกโรงเรือนและกระบวนการหมักข้างนอกนะครับ อ่ะผมก็จะทำการนึ่งเลย ไม่เลี้ยงลานะครับ ไม่เลี้ยงลานะ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะทำการปิดโรงเรือน เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น อี พี สอง จะมา อ่า ถ่ายตอนนึ่งโรงเรือนให้ดูนะครับ ว่าเราทำได้อุณหภูมิเท่าไหร่ นึ่งโรงเรือนเสร็จเราก็จะเปิดหว่านเชื้อเห็ดเลย อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพามาดูเห็ดฟางที่ออกในโรงเรือนนี้นะครับ สายพันธุ์เพชรพญาแลดอกใหญ่ออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ในฤดูร้อนเราก็จะต้องแง้มประตูไว้แบบนี้นะครับ จั่วหน้าหลังด้านข้างเปิดให้หมด อันนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าอยู่ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่สามารถเก็บในช่วงบ่ายได้ก็ปล่อยให้โตนะครับ เติมอากาศเข้าไปไม่ให้เห็ดดอกขาวมากนะครับ เพราะเห็ดดอกขาวมากอาจจะฝ่อได้ มันจะบ่งบอกว่าเห็ดกำลังร้อนนะ อ่า เห็ดกำลังร้อน การรวมเส้นใยไม่แน่นนะครับ อากาศไม่พอนะครับ ร้อนจัดอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้อง เปิดอากาศให้นะครับ ถ้าเห็ดสุขภาพดีนะครับ หัวจะออกทุยๆสีเทาแบบนี้นะ แสดงว่าเขาชอบนะครับ เห็ดดอกไม่เป็นขนเนี่ย อันนี้เราก็จะเก็บประมาณช่วงบ่ายสอง ในช่วงถ่ายทำนี้ก็จะอยู่ที่เวลาประมาณ ห้าโมงเช้า สี่โมง ห้าโมงเช้านะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ว่าเห็ดโรงนี้เป็นอย่างไรนะครับ
แสงในโรงเรือนเห็ดฟางก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เพื่อที่จะให้เห็ดเขาสามารถเจริญเติบโตและติดเม็ดได้นะ ก็ ความชื้นอุณหภูมิก็สบายสบายนะ สบายสบายนะครับ เห็ดเราก็จะดอกสวย อันนี้เป็น <coughs> เพชรพญาแลของเรานะครับ ดอกก็จะทรงแบบแป้นๆแบบนี้นะ โรงเรือนนี้เป็นกากดินบวกแป้งนะครับ โรงเรือนที่กำลังรดน้ำอยู่ที่ ถ่ายให้ชมตอนแรก <coughs> เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกากดินล้วน กากดินเก่าประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ นี่รดอยู่หนึ่งเดือน เดี๋ยวจะปิดโรงเรือนนะครับ รดน้ำเสร็จก็จะปิดโรงเรือน พรุ่งนี้ก็จะอบ เพราะว่า จะต้องติดรู จั่วหน้าหลังก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรือนที่ทับซ้อนผ้าใบ ผ้าใบเก่าก็เหลือไว้ข้างในนะครับ แล้วก็ ทับผ้าใบใหม่เข้าไปนะ เดี๋ยวถ่ายให้ชม ผ้าใบเก่าเป็นฟ้าขาว <coughs> ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ก็ทับไปเลยนะครับ ด้านข้างก็แหวกออกนะเดี๋ยวทึบเกิน นะด้านบนเวลา น้ำขึ้นไปเกาะผ้าใบใหม่นะครับ ก็จะมีผ้าใบเก่าช่วยซับน้ำไว้ด้วย ก็จะไม่หยดใส่หน้าชั้นแรกของเรามากเท่าไหร่เห็ดก็จะเกิดดี นี่ก็มีประโยชน์อยู่นะครับ แล้วเขาก็จะช่วยป้องกันเรื่องการเสียดสีกับคานเหล็กด้วยนะครับ เนี่ยก็ไม่ให้ผ้าใบ ใหม่ของเรามันเกิดความผุกร่อนนะ ไม่เกิดการเสื่อมสภาพไวนะครับ <coughs> รูอากาศในช่วงที่เห็ดออกช่วงนี้ทำอย่างไร ด้านข้างเปิดหมดนะครับ หน้าจั่วเปิด ดูสภาพแดดนะครับ ก็แง้มไว้เลย อันนี้ก็มีลมนะครับ ดูจากสแลนผ้าปลิว ก็มีลมหน่อยๆ ผมก็เปิดนะ ผมก็เปิด เพราะว่าต้องการ ไล่ความร้อนที่อยู่ในโรงเรือนออกนะครับ ลมเข้านี่ก็ให้มันออกด้านโน้นเลย ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ลงสามเดี๋ยว จะขนกากมันออกนะครับ เหลือสองชั้น นะลงที่ดกๆนะ ก็โละแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่สองชั้นจะขนออกนะครับนี่สแลนที่เป็นสีเขียวครึ่งซีก เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ก็ลงสีก็จะขึ้นขึ้นให้เสร็จแล้วแหละนะครับ ก็จะพักลงสักหน่อย อันนี้ตัวป่วนประจำฟาร์มนะครับ หมาโอโม่ นอนได้ทุกที่ที่อยู่โรงเห็ด อากาศเย็นนะครับ อยู่ในโรงเห็ด สังเกตสแลนนะครับ สแลน จะดึงออกจากตัวโรงเห็ดประมาณนี้นะครับ พื้นดินบริเวณ รอบหน้าโรงเนี่ยจะชื้นๆนะครับ เพื่อให้เกิดอากาศที่ ชื้นเนี่ยนะครับ พัดพัดอุณหภูมิเย็นเข้าไปในโรงเรือน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเห็ดนะครับ นี่ก็คือเหตุผลเนี่ยดอกก็โตแล้วนะครับ ดอกก็โตสวยเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่ง ด้านนี้ลมลมโกรกนะครับ เสาก็ไม้ยูคาอยู่นะ สแลนก็เป็นสองชั้นนะครับ แบบชั้นลอย อันนี้ ปล่อยพัดๆแบบนี้ไปก่อน ก็ ตรงไหนมีปัญหาเดี๋ยวเราก็ค่อยแก้ไขไปนะครับ นี่แดดยามเช้า ถ้าแดดส่องแบบนี้ก็ผ้าใบอาจจะผุไว เนี่ยนะครับ อันนี้คือดอกเห็ด จะประมาณนี้แหละนะครับ เป็นเห็ดทยอยออกนะ เก็บไปประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลนะครับ เนี่ย ผมต้องการให้หัวเขา ขึ้นสีทุยๆนะ เนี่ย ความชื้นเขาพอ เดี๋ยวเขาก็ค่อยเกิด ยุบก็ยุบไป เกิดก็เกิดไปนะครับ เนี่ย ดอกประมาณนี้เดี๋ยวก็เก็บได้เนี่ย ดอกเนื้อเขาจะแน่นถ้าอากาศเขาพอนะ อันนี้ก็ เป็นรุ่นที่ใกล้จะเก็บได้แล้วนะครับ ดอกเล็กเขาก็จะตามมาเรื่อยๆนะ อันนี้คือข้อดีของเห็ดทยอยออก เขาก็จะเป็นชุดของเขาขึ้น อุณหภูมิด้านด้านกลางเขาเริ่มได้เขาก็จะติดเม็ดมานะครับ เนี่ย แบบนี้เก็บง่ายนะครับ แล้วเห็ดก็สวยด้วย แล้วก็ได้น้ำหนักดี เอ่อ เรื่องแสงในโรงเรือนก็จะใช้ประมาณนี้นะ เป็นแสงที่เห็ดกำลังชอบนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตดี เนี่ยสันฐานพันธุ์เห็ดของเรานะครับ พันธุ์เห็ดฟางเพชรพญาแลของเรา ก็จะฐานดอกกว้างๆโตๆแบบนี้ นะ เนื้อแน่นน้ำหนักดีนะครับ ชั้นบนก็กำลังทยอยมานะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะ ก็ อีกฝั่งนะ ส่วนโซนไหนที่เขา พร้อมจะเกิดหรืออุณหภูมิอะไรเขาได้เขาก็เกิดมาก่อน <laughs> เนี่ย อ่า ดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นนะครับ นะ ดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นเหมือนกัน ก็ได้เก็บเรื่อยๆนะครับ วันละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ โลนะครับ สามวันสี่วันก็ได้ร้อยโลแล้วนะครับ ก็เก็บยาวไปเป็นประมาณสิบวันนะครับ แล้วก็เห็ด รุ่นสองอีกนะ ก็ได้ ร้อยห้าสิบ ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด บางทีอากาศดีอะไรดี แล้วคุมอุณหภูมิดีวัสดุเพาะอาหารยังมีอยู่ เขาก็จะ ออกมาเรื่อยๆนะครับ อาจถึงสองร้อยโลนู่นแหละนะครับ อันนั้นคือเห็นไหมครับ สันฐานดอกใหญ่มากเลยนะ เนี่ยคือ ข้อดีของเชื้อเห็ดฟางเรานะครับ ที่เราใช้เพาะจริงนะครับ ก่อนที่เราจะส่ง ออกให้ลูกค้าได้ใช้กันพร้อมเทคนิคในการดูแลเห็ดนะครับ ในฤดูร้อนแล้วก็แต่ละฤดูกาลของเราเนี่ย เข้าไปในโรงเรือนก็จะมีความชื้นติดตัวนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ ชั้นก็ไม่แห้งนะครับ ออกมาข้างนอกจะรู้สึกอากาศเย็น ขึ้นมาทันทีนะครับ หายใจได้นะครับ ในโรงเรือนมีออกซิเจน แต่ว่าจะเป็นการหายใจที่ เหมือนคนหายใจติดๆนิดนึงนะครับ นั่นคือปริมาณออกซิเจนที่เห็ดเขาต้องการนะครับ ดูได้อย่างไรว่าเขาต้องการนะ ก็ดูจาก รูปทรงของดอก ดูจากสีดอก ดูจากผิวของดอกนะครับ ดูจากน้ำหนักของดอกนะครับ เขาจะบอกเราเอง โอเคนะครับ อันนี้ก็รดน้ำอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยรดให้ชุ่มให้ให้น้ำหยดใต้ชั้นนะครับ ให้น้ำหยดใต้ชั้น อันนี้เราหว่านขี้วัวหว่านอะไรไปเสร็จเรียบร้อย ให้น้ำหยดหยดเวลาอบนะครับ เวลาอบอุณหภูมิความร้อน ไอ้น้ำจะได้เข้าไปทั่วถึงแล้วก็ เกิดกระบวนการนึ่งที่สมบูรณ์นะ นี่กากเก่านะครับพรุ่งนี้ผมก็จะอบเลย ถ้าเป็นกากใหม่ก็จะเลี้ยงลาไปอีกสองวัน เลี้ยงลาก็เป็นการพัก กากมันในโรงเรือนให้มันคายแก๊สนะ แล้วก็ค่อยเปิดประตูระบาย <coughs> เป็นกระบวนการไล่แก๊ส ที่อยู่ในกากมันกระบวนการสุดท้าย แต่นี่ถ้าใครไม่อยาก เลี้ยงลาในโรงเรือนก็หมักข้างนอกให้สมบูรณ์ไปเลย แล้วก็เอาเข้านะครับ แล้วก็ปิดโรงเรือนไว้สักหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็ นึ่งโรงเรือนได้เลยนะครับ แค่นั้นเอง โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคนนาฟาร์มเห็ดฟาง ชัยภูมิไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ